ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในปัจจุบันเกษตรกรส่วนใหญ่นำสารเคมีมาใช้เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งสารเคมีดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและผู้ใช้สารเคมี ทางคณะผู้จัดทำจึงเกิดความสนใจเกี่ยวกับฮอร์โมนพืชที่มีคุณสมบัติช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช คือ gibberellin โดยการศึกษาคุณสมบัติหนึ่งของ gibberellin ที่ไม่ได้เด่นชัดมากนัก คือการงอกของรากในเมล็ด ที่มีคุณสมบัติคล้ายกับออกซิน จึงนำมาสู่การคัดเลือกพืชที่มีสาร gibberellin สูง คือปลีกล้วย เพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการเร่งการเจริญเติบโตของผักชี ผักชีลาว และขึ้นฉ่าย
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัด gibberellin ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของรากผักชี ผักชีลาว และขึ้นฉ่าย 2. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัด gibberellin ที่สกัดจากเอทิลแอลกอฮอล์ 80% และเมทิลแอลกอฮอล์ 80% ว่าสารสกัดใดมีประสิทธิภาพต่อการเจริญเติบโตของรากผักชี ผักชีลาว และขึ้นฉ่ายได้ดีกว่ากัน 3. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัด gibberellin ที่มีความเข้มข้น 200 300 และ 400 มิลลิกรัมต่อลิตร ว่าความเข้มข้นเท่าใดมีประสิทธิภาพต่อการเจริญเติบโตของรากในพืชแต่ละชนิดได้ดีที่สุด
วิธีการดำเนินงานการทดลองส่วนที่ 1 การสกัดและการหมัก gibberellin จากเอทิลแอลกอฮอล์ 80% และเมทิลแอลกอฮอล์ 80% นำปลีกล้วยที่หั่นไว้ไปหมักให้ได้ปริมาตรตามที่ต้องการ ทิ้งไว้ 7 วัน จากนั้นนำมากรองแล้วจึงนำไปอบให้ได้เป็นของแข็ง เมื่อได้เป็นของแข็งแล้วนำไปบดให้ได้เป็นผง เก็บไว้ในขวดสีชาเพื่อป้องกันแสง
ในการทดลองส่วนที่1นะครับ จะมีขั้นตอนที่สำคัญหนึ่งอย่าง เพื่อให้ได้สารสุทธิที่คาดว่าเป็นสาร gibberellin ตามที่ต้องการ โดยการระเหยเอทิลแอลกอฮอล์ 80% และเมทิลแอลกอฮอล์ 80% ที่เป็นตัวทำละลายในการสกัด ระเหยออกด้วยเครื่องโรตารี่อีโวพอเรเตอร์เพื่อได้สารสุทธิที่คาดว่าเป็น gibberellin ตามที่ต้องการครับ ในการทดลองในส่วนที่ 2 นี้ จะมีการเปรียบเทียบระหว่างสารที่มีเอทิลแอลกอฮอล์ 80% และเมทิลแอลกอฮอล์ 80% ที่เป็นตัวทำละลายในการสกัด เปรียบเทียบกับสาร gibberellin มาตรฐานในความเข้มข้นต่างๆ ว่าในการทดลองนี้ สารทั้ง 3 ชนิดมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างไร
การทดลองส่วนที่ 2 การทดสอบประสิทธิภาพของ gibberellin โดยการนำเมล็ดใส่ฟองน้ำที่จัดเตรียมไว้ตามจำนวนที่ต้องการ ต่อมาใส่ในโฟมที่เจาะรูไว้ จึงนำไปใส่กล่องที่มีสารละลายความเข้มข้น 200 300 และ 400 มิลลิกรัมต่อลิตร ทิ้งไว้ 9 วัน จากนั้นบันทึกผลครับ
ผลการดำเนินงาน ผักชี ผักชีลาว และขึ้นฉ่าย สามารถเจริญเติบโตได้ดีในสารสกัดที่มีเอทิลแอลกอฮอล์ 80% และเมทิลแอลกอฮอล์ 80% เป็นตัวทำละลายในการสกัด โดยผักชี มีการเจริญเติบโตได้ดีในความเข้มข้นที่น้อย และผักชีลาวกับขึ้นฉ่ายสามารถเจริญเติบโตได้ดีในความเข้มข้นที่มาก สรุปและอภิปรายผล สารสกัดจิบเบอเรลลินที่สกัดจากเอทิลแอลกอฮอล์ 80% และเมทิลแอลกอฮอล์ 80% ผลสรุปว่าสามารถใช้ในการเร่งการเจริญเติบโตของผักชี ผักชีลาวและขึ้นฉ่ายได้ โดยผักชีลาวและขึ้นฉ่ายเจริญเติบโตได้ดีในความเข้มข้นที่มาก สรุปได้ว่าผักชีลาวและขึ้นฉ่ายต้องการสารจิบเบอเรลลินในปริมาณที่มากในการเร่งการเจริญเติบโต ส่วนผักชีเจริญเติบโตได้ดีในปริมาณความเข้มข้นที่น้อย สรุปได้ว่าผักชีต้องการความเข้มข้นของสารจิบเบอเรลลินในปริมาณที่น้อยครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ